นะคะ วันนี้เราก็จะมาแกงปลาดุกให้เพื่อนๆได้ชิมนะคะ นี่เนาะก็มีเครื่องปรุงนะคะ นี่นะคะที่เตรียมคือพริกแกง แล้วก็พริกไทยอ่อนแล้วก็พริก
พริกหยวก
หยวก กระชายนะคะ
พริกผง
นี่นะคะก็สิ่งที่เราต้องเตรียมพริกไทยอ่อน พริกหยวกแล้วก็กระชายนะคะนี่นะคะ นะคะเราก็เอาน้ำมันเทลงไปแล้วก็พริกแกง
ใส่เพิ่มอีกนิดนึง
ใส่มา นี่นะคะพริกแกง ผัดให้หอม
น้ำก็ติดคอเลย
นะคะก็จะมี ใบกะเพรา กะเพราแดงทั้งกะเพราขาวนะคะเป็นต้นที่เราปลูกเองเนาะที่รอบๆบ้านนะคะทุกคนก็ต้องมีเนาะ นี่นะคะ นี่นะคะพริกแกงก็แตกแล้วนะคะนี่นะคะเราก็เอาปลาดุก ใส่ลงไปนะคะอย่าเพิ่งคนเนาะ นี่นะคะ
ตอนนี้คนได้อยู่นะโลก
นี่นะคะ เดี๋ยวเราใส่เพิ่มน้ำนะคะ นี่นะคะเราก็เพิ่มน้ำลงไปนะเดี๋ยวเราเอาฝาหม้อปิดเอาไว้เนาะให้มันสุกทั่วถึงนะคะไม่ต้องคนนี่นะคะพอมันเดือดแล้วเราก็ ใส่พวกไอ้นี้ลงไปเลยนะคะจะได้สุกพร้อมปลาเนาะ เทลงไปเลยนะคะพวกพริก เครื่องปรุง
มีกระชาย
กระชายพริกหยวก แล้วก็พริกไทยอ่อนใบมะกรูดนะคะดับคาว นี่นะคะปลาก็เริ่มสุกแล้วนะคะเราก็ปรุงรสได้เลยนะคะผงชูรสกับน้ำปลานะคะรสดี ใส่ลงไป
มันก็เลยหอมน้ำปลารสน้ำปลาใส่น้ำปลา
นี่นะคะน้ำปลา ใส่ลงไปกะเอานะคะอย่าให้เค็ม
ที่ตรงนั้นแหละ
รสดีนะคะ
ปรุงรสปรุง
นี่ใส่ยิ่งนัวนะคะ เหมือน <laughs> ที่โฆษณานั้นนะเนาะ เทพรวดลงไป นี่นะคะ ผงนัว นี่นะคะพอปลาสุกเราก็ใส่ ใบกะเพราได้เลยนะคะนี่ เดี๋ยวมันก็ยุบนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันเลยนะคะใส่ไป นี่นะคะเราก็ใส่ ใบกะเพราลงไปแล้วนะคะ เรียบร้อย นี่นะคะเราก็ปิดไฟได้เลยนะคะเพราะว่าเนื้อปลาเขาอ่อนแล้วเนาะสุกง่ายนะคะเนื้อปลา